สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามผมใน Xhomecar นะครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วช่วงเย็นๆนะครับ เอ่อวันนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ สีแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโดดเด่นแน่นอน
สีอะไรคะพี่เฮง
สีอะไรนะ
เขาเรียกว่า
Snap
Snap
Snap Lock
Snapper Rock
Snapper Rock โอ้โห
สีฟ้า Snapper Rock
เป็นสีตัวเปิดสีเปิดตัวของเจ้า บี เอ็ม คันนี้เลยนะครับกับ ซี สามสิบ นะครับ
สี่สามศูนย์
เอ้ยไม่ C
สี่สามศูนย์ไอ
สี่สามศูนย์ ไอ นะครับตัวแอล
ค่ะ
ซี ไอ แล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยอะไร
พี่พี่เอ็กลูกค้าหรือเปล่าเขามาทำอะไร
ไม่ไม่รู้
เห็นเขามองอ๋อมามามา
เราไลฟ์ก่อนเราไลฟ์ก่อนไม่เป็นไร ต้องบอกก่อนว่า เมื่อสักครู่นะครับก็หลังจากที่พอดีไลฟ์ช้าไปนิดนึงนะครับน้องตอยนะฮะได้
มัวแต่ฟังเลย
ได้ได้โพสต์คลิปไปดูแล้วนะครับก็ว่างๆไม่รู้จะขายรถนะครับไม่รู้จะขายรถใครก็มานั่งขายประกันผมนะครับพี่เอ็กซ์ไอ้ตรงนี้มันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับขอบคุณน้องมาก
อ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
สำหรับคำแนะนำเดี๋ยวพี่จะติดต่อตัวแทนเก่าพี่ก่อนว่าว่าเดี๋ยวพี่จะได้ไปทำกับเขาไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่า
อ๋อแป๊บนึง
อะไร
โป้งลงขยับเปล่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องขยับ
เดี๋ยวเขายังไม่มา
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาผ่านไปได้เดี๋ยวเรามีรถมามีรถมาไม่เป็นไรนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพราะว่าคือจะบอกว่ารถวันนี้ที่เราพามาคือ
อุ้ย
เพิ่งเพิ่งเข้ามาด้วย
เพิ่งเข้ามาสดๆเลยรถใหม่ๆตอนนี้นะเวลานี้ บี เอส ไอ หมดปีนะ บี เอส ไอ มีหกปีหมดปีสองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบ
นะครับเดือนเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสามหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับโอ้โหรถรถใหญ่มาเชียวนะครับ
เดี๋ยวต่อยกให้เดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยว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 ต้องยกไหมต้องยกไหม
ยกน่าจะไม่รอดหรือเปล่า
อ่ารถใหญ่นี่รถใหญ่มานะครับสบายสบายกับรถใหญ่วันนี้นะครับถ้าเฉียวไปด้วยก็สบายนะ สบายเลยนะครับถ้าเฉียวรถไป
อ่าสำหรับวันนี้นะคะรถที่เราพามานะคะจะเป็นสีเขียว
สีเขียวคันนี้นะครับที่เราจะไลฟ์กันสดกันวันนี้นะครับเป็นเจ้าฮีโน่เจ็ดร้อยนะครับ
เท่าไหร่คะคันนี้
เอ่อคันนี้เหรอครับก็เท่านี้แหละครับ
ไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนมาทางนี้ของเราอยู่นี่
เอาเปลี่ยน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 ขายของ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 
ไม่ตอยจะบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆเพราะว่าวันนี้ตอยไม่รู้หรอกว่ารถที่เข้ามาเป็นสีอะไรแล้วตอยก็ใส่กางเกงสีม่วงมาแล้วดูรถสีฟ้า Snapper Rock ซึ่งมันเป็นสีพิเศษนะคะ
Snapper Rock สวัสดีนะครับพี่
สวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับพี่ ไอ้โป้งเดี๋ยวเขาโป้งโป้งเดี๋ยวรถเขากินเดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเองยุ่งเลยเนี่ย
โป้งหรือเขา เออ
เอ่อคันนี้ขายยังไง คันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย เราเดี๋ยวจะได้ไลฟ์ขายเลยนะครับ มาได้ไหมเนี่ยเขาเรียกรุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยไม่เป็นเหมือนกัน
ฮีโน่อะไรเหรอ รถพ่วงอ่ะมา
<laughs> อ่ะ ต่อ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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวพี่ๆเขาดูกันอยู่เขา
คันนี้ คันนี้รถอะไร
รถ บี เอ็ม ดิ
บี เอ็ม อะไร
สี่สามศูนย์ ไอ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ C ไม่ใช่ C ดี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 
สี่สามศูนย์ ไอนะคะ
นะครับสวัสดีพี่โทนี่สวัสดีคุณสุภลิตด้วยนะครับสวัสดีคุณประทองประทอนด้วยนะครับสวัสดีคุณสิทธิเดชด้วยนะครับสวัสดีคุณสุธีด้วยนะครับสวัสดีคุณเพชรด้วยนะครับสวัสดีคุณตอยด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาดู
พี่เอ็กซ์ทำไมของตอยมันไม่ขึ้นอ่ะ
ก็กดนี้ดิ นี่
ไม่ใช่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นเน็ตอินเทอร์เน็ตช้ามากเลยของตอย
อ๋อไม่เป็นไรเอ้าเดี๋ยวพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่เนี่ยอย่างที่บอกแค่พิมพ์มานะครับนะฮะแค่พิมพ์มาก็จะช่วยเปิดการมองเห็นให้เราทั้งสองคนนะครับวันนี้ในการไลฟ์อะไรเอาอีกแล้วเอ้ยผมมีเทคนิคเทคนิคฟังผมผมมีเทคนิค
จะบอกว่า
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตอนแรกตอนขายประกันเรื่องขายประกันก่อน ขายของขายของขายประกัน อันแรกยังไม่ตอนยังยังไม่ปิดการขายนะนี่คือเทคนิคของการเอ๊ะคนขายประกันเอ่อมีพี่ๆท่านใดที่ขายประกันไหมครับหรือเป็นตัวแทนประกันต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วประกันเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่าลองศึกษาดีๆเป็นเรื่องที่ดีนะ
สวัสดี
ผมเป็นคนชอบทำประกันอยู่แล้วนะครับเทคนิคแรกนะครับการที่จะคุยพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ เนี่ยสะกิดนี้ก่อนพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์แล้วก็หยิบหน้าจอคอมมาเดี๋ยวหนูจะขายประกันพี่นี่สะกิดก่อนพอถึงช่วงจังหวะการปิดการขายพี่เอ็กซ์หนูอยากให้พี่เอ็กซ์ทำปีละแสนนะตรงเนี้ย เนี่ยตอนตอนจังหวะจังหวะพูดเนี้ยต้องพี่เอ็กซ์ พี่เอ็กซ์ทำปีละแสนเนี่ย เนี่ยทำเลยนะมันมันต้องจับตรงนี้นะจับตรงนี้ก็ไม่ได้นะต้องแบบพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ตอนแรกก่อนเริ่มก่อนเริ่มสะกิดพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เล่านู่นเล่านี่เล่านี่เล่านู่นเล่านี่พอ
ให้ฟังให้ฟัง
พอจะปิดการขายปุ๊บต้องจับตรงนี้นะนี่ใครพี่ใครพี่ๆท่านใดที่เป็นตัวแทนประกันไหมครับผมอยากจะรู้จริงๆว่านี่คือเทคนิคหรือเปล่าคือคือพอจับแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
ต้องฟังอ่ะต้องฟัง
พอจับไม่ใช่ต้องฟังเขย่าเขย่าแล้วไม่ใช่ต้องฟังเลยนะเฮ้ยนี่ต้องซื้อแล้วเหรอเฮ้ยต้องคือต้องเซ็นแล้วเหรอยังไงมันจะยังไงมันเป็นตรงไหนนะงงไปหมดเลยนะครับ
เอามาขายรถดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีพี่บ่าวของพระองค์ด้วยนะครับพี่อรัญญาบอกแชร์ทุกรายนี่เฮ้ยนี่ตัวจริงเลยนะพี่อรัญญาเนี่ยต้องบอกก่อนนะพี่ชัยสิทธิ์สวัสดีนะครับพี่ปิยพงศ์บอกสวัสดีครับพี่เอ็กซ์พี่
พี่ปิยพงษ์นี่เขาซื้อรถเราไป
น้องตอย
ที่เล็กซัสไง
เอา เล็ก
ที่ที่เล็กซัสที่พี่เขา เอ่อ จะบอกว่ายังไงเล็กซัส
เล็กซัสคันไหน
คันคันก่อนนู้นคันคันนู้นคันนู้นที่มีสลูป
รถเราก็มีสรุปกันทุกคันนะนะ
ไม่ใช่เล็กไม่ใช่เล็กซัสคันล่าสุดเล็กซัสคันล่าสุดเพิ่งไปส่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขาโกรธผมว่าทำไม คันไหน
ใช่ อาร์เอ็กซ์
อาร์ เอ็กซ์เหรอ
ใช่
อ๋อ ที่
ที่วันนั้นมาเอาเล่ม
อ๋อที่พี่เขามาซื้อสดเรา
ใช่ที่วันนั้นมาเอาเล่ม
ที่โอนจองมาเลยเออมามาดูมาที่ ที่ที่เขาโอนจองไว้ก่อนมีคนมีคนหนึ่งจองอยู่แล้วมีคนคือพี่เขามาเขาพร้อมซื้อสดผมก็ไม่ได้ขายพี่เขานะผมให้พี่เขาเป็นคิวถัดไป
อ่าใช่ ใช่
แล้วพี่เขาก็พออีกท่านหนึ่งไม่ผ่านเราก็เลยขายพี่เขาของผมไม่มีนะพอเวลาจองเสร็จแล้วอีกคนนึงมันจะมาซื้อเงินสดแล้วผมจะมาขายคนนึงก่อนไม่มีจองแล้วให้โอกาสให้ให้เกียรติกันซื้อค้าขายด้วยความซื่อสัตย์รอจนกว่าพี่เขาไม่ผ่านแล้วเราค่อยคืนเงินจองนะครับไม่ผ่านแล้วเราก็คืนเงินจองแล้วเราก็
ใช่ อืม
เอ่อ ค่อยขายพี่คนใหม่นะครับพี่ปิยพงศ์ก็ซื้อไปนะครับพี่อภิชาบอกดีครับนี่ครับพี่กิตพี่กิติศักดิ์สวัสดีนะครับ พี่ณัฐวุฒิสวัสดีนะครับบอกพี่บ่าวของพระองค์นี่ลูกค้าของเรานะฮะคนก็สวยครับคนขายก็สวยคุณเอ็กก็โอ้ยโอ้ยพูดอย่างนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณค่ะพี่วันหลังเชิญมาที่โชว์รูมนะคะเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟ
เออพี่มาเที่ยวหน่อย แต่พี่แต่พี่เขาคือต้องบอกก่อนว่าซื้อรถเราไปแล้วนะครับติดตามไลฟ์เราซื้อรถเราไปแล้วแล้วแถมเข้ามาดูแล้วก็พิมพ์ให้ทุกครั้งช่วยแชร์ทุกครั้งขอบคุณพี่จริงๆนะครับพี่บ่าวของพระองค์
ใช่อ่ะ ไม่คือคือเราอ่ะอยากไลฟ์แบบว่าเนี่ยพูดคุยกับลูกค้าเพื่อที่จะแบบเหมือนเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยหางดงสีฟ้าสดใสร่าเริงมากครับคุณเอ็กซ์ขอบคุณครับพี่
ฟังก่อน
ทำไมเนี่ยมันถูกขัดจังหวะมันเหมือนกับใครอินเทอร์เน็ตของผมอินเทอร์เน็ต
เนี่ยอินเทอร์เน็ตของตอนไม่ขึ้นเลยเห็นปะ
มันโดนตัดไหมฮะมีมีใครพิมพ์มาให้ผมหน่อยนะครับว่ามันมีขัดช่วงจังหวะกระตุกกระตุกอย่างนี้ไหมถ้ามีบอกผมหน่อยนะครับนะครับ
มันร้อนหรือเปล่าสัญญาณไม่ดี
ไม่ไม่มีอ้าวเดี๋ยวดูรถกันดีกว่าพี่ๆทุกท่านเอายังเข้ารถยัง
มา จะบอกว่าฝุ่นยังมีฝุ่นอยู่เลยเพราะว่าเพิ่งมาจริงๆ
อ่ะ โป้งเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ขยับไปนี่ก่อนนี่นี่อุปกรณ์น้องโป้งนะฮะนี่ต้องบอกก่อนแท่นอุปกรณ์น้องโป้งนะครับนี่นะฮะนี่ฉากของเราอยู่ด้านหลังนะฮะเรามีระบบนะฮะนี่นี่ระบบระบบของเรานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราหลบก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกระแทกเดี๋ยวก็จะกระแทกจบซะ
อ่ะ
นะครับ
ก่อนจะเข้ารถนะคะต่อย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่สามศูนย์ ไอ เอ่อแล้วก็เป็น M Sport ด้วย
พี่อภิชาบอกดีครับ M Sport แล้วไงต่อ
ก็จะบอกว่า บี เอส ไอ ยังเหลืออยู่นะคะ
แล้วไงอีกอะ
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์แล้วก็ไปดูภายในรถกัน
ทำไมพูดไม่เก่งเหมือนจะขายตอนขายประกันพี่เลยวะ
มีสลูป เออต้องคิดไงเออประกันมันจะมีแผนแบบเดิมเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่รถมันเปลี่ยนทุกวันน่ะ
วิธีเอางี้ ไม่ใช่วิธีการวิธีการขายประกันเขาสอนเป็น pattern ไหมที่เวลาไปเรียนเขาสอนเป็น pattern ไหม
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยรถอ่ะ
แล้วแล้วสุดท้ายการปิดการขายเขาสอนไงตอนจะปิดการขาย
ไม่ได้ให้จับแขน
ไม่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 ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ใช่
พี่เอ็กซ์ หนึ่งแสนนะพี่ต้องอย่างนี้นะตอนที่คำว่าหนึ่งแสนนะพี่พี่เอ็กซ์หนึ่งแสนนะพี่มันต้องอย่างนี้เลยนะพอจับเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งแสนนะพี่ไอ้คำว่าตอนหนึ่งแสนเนี่ยมือต้องเขย่าด้วยนะหนึ่งแสนนะพี่เฮ้ยนี่ต้องซื้อเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไงเนี่ยพี่เอ็กซ์เซ็นเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่เอ็ก พี่เอ็กพี่เอ็ก เราไปขายรถ
เอาเหรอมาขายรถเหรอ
อ่ะ
โอเคโอเคเอา
มาเจ้า สี่สามศูนย์ ไอ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญแบบ
เฮ้ยให้ให้ดูเลยเนี่ยฝุ่นยังอยู่เลยยังไม่ล้างสีเลยเนี่ย
มัน จะบอกว่ามันเป็นรถในฝันตอยนะ
เนี่ย
พี่เอ็กซ์มันเป็นรถในฝันตอยนะ
จริงป่ะ
แต่ว่า
ชอบป่ะสวยป่ะ ก็ซื้อที่จัดไฟแนนซ์นี่ไม่ขายแล้ว
โอ๊ยแต่
ไม่ต้องขายแล้วจัดไฟแนนซ์นี่เรียก
แต่ตอยชอบสีขาว
เรียกไฟแนนซ์เลย
ตอยชอบสีขาว
ทำไมถึงชอบสีขาวอ่ะ
ก็ตอยเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อย
สีนี้เป็นสีพิเศษเป็นตัวสีเปิดตัวนะถ้ารถสปอร์ตใครๆเขาต้องขับขับสีแป๋นๆแบบนี้
ไม่ แต่ตอยเป็นคนชอบสีแบบเรียบๆสีขาวสีดำอย่างนี้ไงแต่อันนี้เป็นสีพิเศษคือคนที่แบบชอบแบบ ดูวัยรุ่นดูซิ่งซิ่งดูสปอร์ตอะจะชอบสีแบบนี้
จริงเหรอเหรอ
ใช่ เนี่ยถ้าพี่ท่านไหน
ถ้าดีไม่เก็บไปใช้เองไม่ขายแล้วมั้ง
โชว์รูม
เอาไง
ขายเถอะขายเถอะ
เอาขายเหรอ
เราต้องเอาเงินมาก่อนนะ
เอาเอาเงินเอาเงินเอาเงินเอาเอาโอเคโอเคโอเค
อ่ะ ด้วยความที่เป็น M Sport
ราคาก็ต้องจับจอง
จับต้องได้
อ๋อกับจับต้องเอ้ยไม่ใช่ไหนพี่ก็บอกว่าอะไร พี่บ่าวของมงเนี่ยช่วยพิมพ์ตลอดเลยช่วยพิมพ์มันเป็นการช่วยเปิดนะครับช่วยเปิดการมองเห็นราคาก็จับต้องกันได้ครับโอ้โหเป็นไงบอกเลยว่าที่ของเราเนี่ยฮะชูรูมเอ็กซ์โฮมคาร์มีแต่รถสวยๆดีๆ บริการเป็นที่หนึ่งครับขอบคุณมากๆครับพี่บ่าวของมงนี่คือลูกค้าเสียงยืนยันจากลูกค้าของเราแม่เจ้า
เฮ้ย เราลืมบอก
อะไรอ่ะ
รถปีสองพันสิบเจ็ดนะคะไป
แค่เนี้ย
ลืมบอกไงคือบอกรุ่นบอกทุกอย่างลืมบอกปีรถ
เอางี้ เอาอย่างงี้ตอยลองขายคันนี้นี่ เอาแบบว่าพี่เอ็กซ์ไม่ต้องพูดได้ไหม
ไม่ได้พี่เอกต้องพูดไม่ไม่งั้นจะเรียกมาทำไม
เออ
นี่อันเนี้ยมันเป็นเวลาของตอยนะคะจริงๆแล้วอะแต่ตอยแบบพี่เอกมาด้วยกัน
นั่นเรียกไป ไม่เข้ารถสักทีเนาะเขาบอกว่าคนเฮ้ยอะไรวะพวกนี้ก็ไม่เข้ารถทีจะดูรถใจจะขาดแล้วนะฮะต้องบอกว่าเอ๊ะอะไรมัวแต่ลำนะฮะเราเป็นลิเกนี่ลิเกลงกระตอยนะฮะอ่ะดูรถเลยเพิ่งเข้ากันมาสดๆวันนี้นะครับมาเลยมาเลยแอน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 หายากไปเลยนะครับตัวนี้บอกเลยนะครับหายากไปเลยนะฮะตัวนี้นะครับโอ้โหสวยๆใสๆสดๆนะครับต้องบอกว่าไม่มีรอยใดๆเลยน็อตไม่ได้ถอดเลยนะครับแต่คันนี้มีเก็บสีมาบ้างนะฮะต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ
เออเออ อ่ะปะปะ บอกตรงตรง
นะครับแต่น็อตไม่ได้ถอดเลยนะฮะแต่อย่างที่บอกทุกท่านว่านี่เพิ่งเข้ามาสดๆนี่คุณมาดูตรงนี้สดพอไหมเนี่ย นี่ฮะยังฝุ่นอยู่เลยนะครับ
<laughs>
ต้องบอกที่ทุกท่านเห็นนี่นะฮะคือสดจริงๆนะนี่คือ สี่สามศูนย์ ไอ เอ็ม Sport นะครับยางนะครับคุณมาดูเลยครับสัปดาห์ที่สี่สิบปีสองพันสิบเก้ายางนี่ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะเปลี่ยนมาปีสองพันยี่สิบนะครับล้อแม็กมีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องดูทั้งสี่ล้อก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ทุกล้ออาจจะต้องเก็บสี่ล้อแม็กแต่ถ้าเป็นแค่ล้อเดียวผมอาจจะไม่เก็บเพราะว่าเดี๋ยวให้ลูกค้ามาดูที่เป็นๆก่อนเลยแล้วก็จะเก็บไม่เก็บว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้คือสภาพสดๆจากลูกค้าจริงๆที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนจะพูดอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่แต่กำลังอ่านอยู่ว่าอันนี้ใครอะคะ
ไหน
อาหารเพลรสชาติดีมากเฮงๆรวยๆอ๋อต้องแจ้งก่อนว่าวันนี้เรามีทำบุญโชว์รูมนิดเล็กๆน้อยๆนะคะ
อาหารเพลรสชาติดีมากเฮงๆรวยๆอ๋อ
เฮงๆรวยๆ
หลวงพี่
เอาหลวงพี่เป็นแฟนเพจแล้วเหรอ
ใช่วันนี้หลวงพี่บอกว่าดูดู
สกาเธอ
สวัสดีกราบนมัสการหลวงพี่นะครับดูผมอยู่นะครับแล้วก็หลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ยังพูดคือคุณแม่ผมเพิ่งเสียไปได้ประมาณสัก เอ่อต้องบอกงี้นะประมาณสักห้าสิบวันนะครับแล้วก็หลวงพี่ก็บอกว่าเออเหมือนกับ ดูคลิปผมที่ไปไหว้แม่นะครับดูคลิปผมที่ไปไหว้แม่ผมแล้วก็ผมก็เลยบอกหลวงพี่ว่าวันนี้ผมก็ทำบุญที่โชว์รูมนะครับทำบุญเอ่อพอดีฉลองยอดขายด้วยแล้วก็ทำบุญให้คุณแม่ผมด้วยนะครับก็เลยแล้วหลวงพี่ก็มาก็บอกหลวงพี่ว่าคุณแม่ผมเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพี่บอกเพราะว่าหลวงพี่ติดตามมาจากที่นั่นก็เลยบอกหลวงพี่ไปนะครับ
อืม
อ่ะ โอ้โหเห็นไหมพี่บ่าวผู้ยงมาอีกแล้วจะใต้หรือเหนือก็ส่งหมดครับนี่นะครับสวัสดีคุณสุราพรด้วยนะครับ สวัสดีคุณชายตอยในเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีหนุ่มๆของตอยเข้ามาดูสามคนเนี่ย
เฮ้ย
นี่นี่คุยนี่คุย
พี่เอ็กรู้เลยเหรอ
นี่คุยสามคนมีคนเข้ามาหมดเลยนะเนี่ยเราเนี่ย
รู้เลยเหรอ
เออใช่ดิ
ตอยยังไม่รู้เลย
โอ้โห
โอ้ไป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 
อ่ะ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 ดูต่อ
อยากดูในรถจะบอกว่าในรถตอยชอบมาก
สีสวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะขับกลับบ้านหน่อยนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเครื่องแรงด้วยประมาณเกือบสามร้อยม้าโอ้ย
อ่ะมาไปดูข้างในนะคะ
อ่ะดูข้างในดูสภาพสดๆกันเลยเนี่ยดูสภาพสดๆกันเลยเนี่ย
กระจกไร้ขอบ
นะครับ โอ้โหดูเนี่ยภายใน
ภายในทรงสปอร์ต
นะครับสีฟ้าภายในดำนะฮะมีเนี่ยมีรอยตัดเนี่ย เนี่ยฮะได้เป็นสีออกน้ำเงินฟ้า
น้ำเงินฟ้าฟ้า
ใช่ครับทำให้รถคันนี้เนี่ยเหมือนเป็นสีเดียวกับตัวใกล้ๆเคียงกับตัวรถทำให้ เบาะเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะครับต้องบอกว่าเข้ากับสีรถตัวรถจริงๆแล้วมีดูฮะมีสัญลักษณ์นะฮะมีมีสีของ
M Sport
บีเอ็ม อยู่นะครับโอ้โห
เฮ้ยสัญลักษณ์ M Sport ใช่ไหมพี่เอกแบบนั้นเพราะนี่นะ
สัญลักษณ์นี่
อ่าฮะ
คือใช่ เป็นสีของ บี เอ็ม นะครับแล้วก็คือรถเนี่ยเนี่ยคุณเห็นเนี่ยเนี่ยสภาพเนี่ยคือคุณต้องดูรถตัวจริงนะคุณเห็นไหมเห็นไหมสภาพเพิ่งมาเนี่ยแต่ว่ายังไม่นี่ผมยังไม่ดูดฝุ่นดูดอะไรเลยให้ดูว่าเนี่ยเจ้าของเดิมรักษาดีหรือเปล่านะครับ
สภาพเดิมๆ
โอ้เนี่ยกิ๊บกิ๊บเลยอ่ะอุ้ยแม่เจ้า
คอนโซลหน้าก็สวยคอนโซลกลางก็สวยอะพี่
ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนอ่ะนี่นี่ที่พับเปิด
ไม่มันเลื่อนอย่างนี้ได้นะพี่เอ็กพี่เอ็กลุกก่อน
เอ้ยเขานี่เขาทีเดียว
ไม่ใช่ให้มันเลื่อนขึ้นไปข้างหน้า
เลื่อนอะไรอ่ะไหนนะอ่ะ
อ่ะลุกลุกลุกก่อน
อ่ะไงต่อ ไง
ถ้ากดเลื่อนไง
อ๋ออันนี้เขาสำหรับคนข้างหลังกดไงอ่ะ
อ่ากดเลื่อน
อ่ะไปนั่งนี้ไปนั่งนี้ ไปนั่งหน่อย
ชอบอ่ะพี่เอ็ก
ชอบป่ะ
เก็บไว้ขับเองนะป่ะโอ้โหดูดิ
เอ้ย ไม่หนูเราจะมีรถขับทุกคันไม่ได้อ่ะไหนเป็นไงนะกล้องกล้องเข้ามาดิกล้องเข้ามาดิ
พี่เอ็กพับมาก็ได้นะ
อ่ะพามาดิ
โหพี่ขาตอยยังเหลืออีกประมาณแบบ
ก็ต่อยเอาไอ้นี่อ่ะสมมติว่าเพชรดันสุดๆเลยขาตอยเหลือป่ะ
โอ้ยขาตอยต่อให้ดันติดบอกก็เหลือ
ทำไมตัวเตี้ยเหรอ
<laughs> ขาตอยสั้นไงคะแหมพี่เอ็ก
ขาสั้นหรือตัวเตี้ยเอาดีๆ
ขาสั้นเฉยๆค่ะพอดี
อ๋อขาสั้นเฉยๆไม่ได้ตัวเตี้ยนะ
พี่เอ็ก ข้างหลังอ่ะไม่อึดอัดเลยนะคะข้างหลังเบาะกว้างด้วย
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
พี่เอ็กตอยไม่เคยนั่ง บี เอ็ม สองประตูแบบนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
คือคือไม่เคยนั่งข้างหลังเนี้ย
อ้าวแล้วหนุ่มวันนั้นที่มารับที่นั่ง
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว
อ้าว
ไม่แล้วตอยจะบอกว่าคือปกติจะนั่งแต่เบนซ์เนาะแต่ บี เอ็ม นี่ก็กว้างกว้างมากเลยนะข้างหลังเขาอะ
อ้าวเขาออกแบบมาแล้วแล้วตูดมันเป็นหลุมลงไปพอมันเป็นหลุมลงไปทำให้แบบว่า
แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ชันมากเลยนะ
นะ เอาก็มันตูดมันออกแบบเป็นหลุมลงไปไงเห็นไหมล่ะใช่ป่ะ
อืม เนี่ยแบบไม่ได้ชันมาก
มันพอมันจมลงไปมันที่มันเหลือกว้างมันสามารถทำให้นั่งได้ดีไง
แล้วมีที่ปรับอากาศด้านหลังมีลำโพง
ไหนไหนมีมีบ้างมีบ้างไหนไหนที่ปรับอากาศด้านหลังเป็นไง
มีค่ะมีมีแอร์ด้านหลังอยู่ตรงนี้
อ๋อมีปรับแอร์ด้านหลัง
ใช่
แสดงว่าข้างหลังนี่เย็นแน่นอน
เย็นแน่นอนแล้วก็มีลำโพง
มันก็เย็นอยู่แล้วนี่สี่โมงกว่าแล้ว
แล้วคนละเย็นแล้วก็ลำโพงมีทั้งหมดสี่จุดก็เอานะ
อ๋อคนละเย็นแหม ห้าบาทสิบบาทเล่นหมดนะผมอะอะไรนะ
มีลำโพงสี่จุดนะคะ
ไหนลำโพงสี่จุด
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงลำโพงด้านหลังไงอย่างละสองนี่มีสองฝั่ง
น้องต่อยยังพูดไม่หมดเลยโป้งรีบไปไหนวะ
คือนั่งข้างหลังเนี่ยตอยจะบอกว่าแอร์เย็นเพลงเพราะเออใช้ได้เลยเหมือนกัน
วันนี้แต่งหน้ายังอะ
ยังไม่ได้แต่งแต่งนิดนะ
เฮ้ยไปทำอะไรมาในจอทำไมหน้าอ้วนเนี่ยวะ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับแต่งหน้า
ฉีดนี่ฉีดมายัง
ฉีดแล้วนะจริง
ต้องถามว่าตอย
แต่ตัวจริงไม่ไม่ไม่อ้วนนะคะ
ถาม อ๋อตัวจริงไม่ถามตอยตอยเฮ้ยทำไมหนูช่วงนี้หน้าใสอ๋อพี่เอ็กซ์ไม่มีอะไรมากหนูฉีดอย่างเดียวพี่
ใช่ คนเราก็ต้องใช้วิธีทางลัดนะคะ
เออ มาลงมาตอยพี่บ่าวของพวกพี่มาอีกแล้วช่วยทำให้เราเปิดการมองเห็นใครที่มองหารถราคาเป็นกันเองเชิญมาดูได้เลยครับที่โชว์รูม คุณเอ็กซ์ครับนี่เห็นไหมอันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือเสียงจากลูกค้า
พี่เอ็กซ์ตอยถามหน่อย
X-HOMECar จริงๆนี่คือลูกค้าเรานะครับพี่เลิศศักดิ์สวัสดีนะครับ พี่ธนพลนะฮะแท็ก พี่พี่เพื่อนเพื่อนให้มาดูเฮ้ยเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกระตุกอีกแล้วอะ
อินเทอร์เน็ต พี่เอ็กซ์ต้อยถามหน่อย
มันเป็นที่โทรศัพท์หรืออะไรอะ
ป้ายแดงเท่าไหร่
ป้ายแดงเหรอไม่รู้อะสี่ล้านกว่าต้องมีนะ
เฮ้ยน่าจะเกิน
เหรอ
น่าจะเกิน
เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะประมาณ
เพียงไม่ไม่
สี่สี่ห้าป่ะ
อยากรู้ว่ากด Google ดูดิ
ไม่เอา
กด Google ดูดิจะได้บอก
สนใจเราไม่สนใจป้ายแดง
พี่เนพี่เนพี่เนป้ายแดงเท่าไหร่หาราคาให้หน่อย
ป้ายแดงเท่าไหร่พี่คิด
ไม่รู้จริงๆเพราะว่าคันรุ่นนี้ไม่เคยซื้อเลย คันแรก ป้ายแดงกี่บาทอะรุ่นเนี้ย
ประมาณเท่าไหร่คะ
นี่คือสีตัวพิเศษนะใครที่เพิ่งเข้ามา
สีพิเศษด้วยนะไม่ใช่สีธรรมดานะสีพิเศษน่าจะราคาสูงกว่าปะ
เออสีพิเศษเอาเอาปะล่ะสีพิเศษ เอาปะล่ะ
ไม่เอา
คือแค่ตัวรถก็หายากแล้วได้สีนี้โอ้โหสีแบบคือขับรถสปอร์ตสีมันต้องเป็นแบบนี้ป่ะเนี่ย
จี๊ดจ๊าด
เฮ้ย ล้อนะฮะล้อด้านหลัง เป็นรอยนิดๆนะฮะ
มีรอยนิดหน่อย
เออมีรอยนิดๆสงสัยคันนี้สงสัยจะต้องทำสีล้อแล้ว
รอยเดิมๆไม่แต่ถ้าลูกค้าซื้อเดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อนว่าจะให้ทำทำไม
อืม เอ้ยหรือไม่ทำดีกว่า
ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อนว่าโอเคไหม
อาจจะเพื่อเผื่อใครที่จะจองมาโดยที่ไม่ดูรถนะครับอันนี้คือต้องบอกว่าตำหนินะครับมีตำหนินิดนึงนะฮะเราจะไม่ได้บอกแต่ข้อดีนะครับรถมือสองต้องมีบ้างแต่มีตำหนิอะไรเราก็จะบอกให้หมดแต่สีสันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
ใช่ สีสวยมากสีไม่
สีสวยป่ะ
drop เลยนะ
มันจะ drop ได้ไงล่ะของดี
ไม่ปะเปล่า
นี่ของจากศูนย์
ก็เพิ่งเคยเห็นแต่สีนี้แหละเลยไม่รู้
หน้ามืดป่ะ ไม่มืดใช่ป่ะ
โอ้ข้างหลังก็กว้างนะ
ไม่มืดใช่ป่ะโอเคข้างหลังก็กว้างไหนตอนเข้าไปดิเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่เอาเข้าไปพี่เอ็กก็ปิดเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเนี่ยเข้าไปดิ
เฮ้ยพี่เอ็กยังอยู่
ไหน
ทุกอย่างครบ
เนี่ยทุกอย่างทุกอย่างอยู่
ฝุ่นก็ยังอยู่ยังไม่ได้ดูดเลย
ฝุ่นก็ยังอยู่เห็นไหมฮะรถเพิ่งมาสดๆเลย
โอ้โห
ตอนเข้าไปดิตอนเข้าไปดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันพัง
เนี่ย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 
อันนั้น เออ
เห็นไหมฮะ
สดสดร้อนร้อน
ใบไม้ยังอยู่เลยอะสดจริงๆอะสดตอนเข้าไปดินั่งให้ดูหน่อยมันลึกขนาดไหน
ไม่เอา ไหน
เออ
กลัวรถเป็นรอยประเด็นอะไม่คือคือไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้ นี่หมายถึงเอาขาแหย่ไปดิ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ปิดประตู
เอาไหนเอาขาแหย่ไป
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ปิดลูกพี่เอ็กซ์เคยปิดมาแล้ว
เอ้ยเอาไม่ลองดูว่าเนี่ยหนูเอาขาแหย่ไปเนี่ยหนูลองเอาขาว่ามันวัดขาก่อนนี้เออรองเท้าออกก่อนนี้เออเนี่ยเอาขาออกไป นี่หนูเอาขาไปใส่นี่แล้วหนูลองเนี่ยนี่เราบ้องดูนี่นี่
เฮ้ยขายังไม่ถึงเลยอ่ะ
เออขายังไม่ถึงขาไม่ถึงหนูหนูตัวเตี้ย
มันกว้าง
หนูต้องนั่งเฉียงเฉียงนี้ เพราะว่าอะไรเผื่อคนเขาจะไปใส่ถุงก๊อฟนี่เราขยับอีกนี้ขยับไปนอนได้ป่ะนอนได้ป่ะ
พี่เอ็ก
นอนไม่ขยับไปนี่ขยับไปนี่
พี่เอ็ก
ขยับไปนอนได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ พี่เอ็กหนูจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เอ้ย
ทีหลังนะพี่เอ็กทีหลัง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวปิดให้เขาดูก่อนว่า
ไม่เอาเดี๋ยวหายใจไม่ออก
ไม่ไม่เดี๋ยวปิดให้เขาดูก่อนว่าหนูอยู่ข้างในได้
หนูเป็นคนกลัวที่แคบพี่เอ็กหนูจะบอกว่าทีหลังอ่ะพี่เอ็กไม่ต้องเอาหนูเข้ามาพี่เอ็กเอาถุงก๊อฟมาลองดีกว่า
รอ
ง่ายกว่า
ไม่ไม่ไม่หนูลองนอนลองลองลอง
ไม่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 เป็นไรไปดีกว่า
เดี๋ยวให้น้องใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวน้องใส่รองเท้าก่อนสบายๆนะครับต้องบอกว่าเนี่ยมาดูซีลได้เลยนะครับเฮ้ยคันนี้ต้องออกในรายการว่ะเดี๋ยวคันนี้ต้องถ่าย
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย อ๋อเดี๋ยวค่อยไปออกรายการเชื่อเอ็กซ์สิ
รายการ เชื่อ เอ็กซ์ สี่ รายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไม่น้อยคันนี้ออกได้แน่นอนนะฮะ
ออกได้อะ
เฮ้ยแต่ปีสิบเจ็ดได้ป่ะโป้งมันปีไม่ได้ใหม่มากที่เราคุยตกลงไว้เอาปีสิบแปดขึ้นไง
เฮ้ยนิดเดียว บี เอส ไอ ยังเหลือได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
บี เอส ไอ ยังเหลือถือว่าใหม่อยู่
โอ้แม่เจ้าแม่คุณกระหนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนมเอาละผายดูเล่นๆก่อนเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะซีลนี่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆให้คุณได้ดูกันเลยนะครับนะฮะคุณดูเลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะนะนี่คือซีลที่รางน้ำนะฮะดูฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันเลยซ้ายขวาต้องมีนะครับเห็นไหมฮะ นะฮะรอยเม็ดอาร์คโอ้โหคมๆเลยนะรอยเม็ดอาร์คต้องคมแบบนี้นะนี่คือซีลเดิมๆนะซีลจากโรงงานเลยนะครับอ่านี่ฮะคุณดูเลยดูแล้ว จำไว้เลยนะฮะเผื่อใครจะมาดูรถใครจะซื้อรุ่นนี้ถ้าวันนี้ยังไม่ถึงฝันคุณเก็บคลิปอันนี้ของผมไว้ไว้ดูได้นะครับนะครับเอ้าดูที่เปิดน้ำมันเติมตรงนี้นะครับ
ให้ทายว่าไมล์เท่าไหร่
ตอยอันนี้น้ำมันอะไรเติมมันอะไร
เบนซิน
รู้ได้ไง
ก็มันเป็นสามสองสามสี่สามศูนย์ไอเท่าไหร่นะคะ
สี่ สี่
สามล้านเก้าสี่ล้านสี่นี้นะ
สีนี้เพิ่มกว่าเหรอสามล้านเก้า
อ๋อ
สามล้านเก้าสีนี้ประมาณสี่ล้านตรงนี้ดีกว่าประมาณสี่ล้านเดี๋ยวมาฟังราคาว่าคันนี้หายไปกี่บาทสบายสบายกับรถปีใหม่ๆแบบนี้
สี่ สภาพดูสภาพด้วยดีกว่า
ดูสภาพด้วยดีกว่า เฮ้ยเสียงท่อมันเสียงเพราะๆไงไม่รู้
เอาพี่เอ็กซ์ไม่ให้ดูท่อไม่ได้ดูมาดูท่อมาดูท่อ ป้องมาดูท่อนี่
โอ้โหเสียงมันมีกำลังดีว่ะ
เฮ้ยเสียงมันเสียงมันนุ่มนะเสียงมันนุ่ม
โอ้เสียงมีกำลังเออเสียงมันเสียงมันดูมีกำลัง
เสียงมันนุ่ม
ต้องบอกก่อนเลยว่าเสียงดูมีกำลังมากๆนะครับกับเครื่องยนต์เกือบสามร้อยแรงม้าเอ้าเวลาเราผ่าภายในเราดูภายในเราต้องมาดูที่เบาะก่อนนะครับคุณเชื่อผมนะครับรถนี่ภายในสำคัญ นี่คือเบาะเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการทำสีการพ่นสีนะฮะการเปลี่ยนหนังใดๆเลยนะคุณดูได้เลยนะครับนี่คือเบาะเดิมๆเราขายความเดิมนะครับเวลาเราขายรถเนี่ยเราบอกเลยนะครับเราขายความสวยความใสนะครับอ่าดูนี่พวงมาลัยนะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยย่นไม่มีรอยยับใดๆเลยนะครับโอ้โหแม่เจ้านะครับพวงมาลัยดูการเย็บดิโอ้โหงานเนียนจริงนะมีอักษร เอ็ม เอ้ยอะไรโป้งโป้งอะไรอะทำไมควงไม่ควงอะทำไมควงอะอ่ามานี่ต่อต่อนี่นะ
M Sport
นี่นะครับ ไอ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 เรื่องนี่นะเครื่องเสียงฮามฮามันกระดอนนะครับเอ่อไอเรื่องไอเรื่องไอนี่อะไรนะ
อามากระดอน
ไอเรื่องที่มันไปกู้โลกอะกู้โลกที่ฮามาเกดดอนเหรอ
เออคนละคนละคนละชื่อกัน
ไหนตอนแรกจะเล่นมุกไงฮามาเกดดอนไง
ไปกู้โลกอ่ะขับไปกู้โลกได้อย่างเงี้ยเหรอ
เออกู้โลกกู้โลกกู้โลกนะครับคุณมาดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล บี เอส ไอ เหลือยาวๆถึงแสนสองโอ้โห
โอ้โหห้าหมื่นเก้า
ปีนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถกี่ปี นี่ปียี่สิบเอ็ด
แปดเก้าสิบเอ็ด
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ปี สี่ปีวิ่งปีละเอ่อปีละหมื่นกว่ากิโลคุณคิดเอาเองเลยว่ารถวิ่งเยอะหรือเปล่านะครับเอาง่ายๆนะครับ
ปีละหมื่นกว่า เฮ้ยพี่เอ็กซ์จะเปิดห้องเครื่องเหรอยังไม่ได้ล้างเลยนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะไป
ไม่เป็นไรเราให้ดูได้อยู่แล้วสบายๆรถเรากล้าเปิดกล้าอะไรดูอยู่แล้วทำไมอ่ะของเราดี
ฝุ่น ฝุ่น
ไม่เป็นไรฝุ่นก็ฝุ่นดิเอารถไม่ได้ล้างก็ต้องมีฝุ่นนี่
มาดูเลยดีกว่า
เอาดูโอ้โห
เฮ้ยก็ดีอยู่นะ
โอ้โห เห็นไหมครับรถที่เพิ่งเข้ามาสภาพคุณดูนะฮะ นี่นะเครื่อง twin turbo นะครับนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะโอ้สวยน็อตเนิร์ดดูไม่ขยงขยับเลยนะครับนะฮะน็อตดูไม่ขยับเลยเห็นไหมฮะฝุ่นเฟิร์นยังอยู่นี่คือรถเพิ่งเข้าจริงๆของ X-HOMECar นะฮะน็อตแก้มดูสวยๆเลยนะครับนะฮะน็อตแก้มดูสวยๆเลยนะครับอ่ะนี่ฮะ บอกงี้ก่อนนะฮะน็อตแก้มดูสวยๆเลยดูน็อตนะฮะโอ้โหสวยจริงๆเอาแค่นี้พอแล้วรถ X-HOMECar ไม่ต้องดูเยอะหรอกนะครับพอดูเยอะเดี๋ยวนี่ครับมันจะจดจำแต่ภาพสวยๆไว้แล้วเดี๋ยวไปซื้อที่อื่นยาก
พี่เอ็กซ์ยังไม่ได้เปิดสลูปเลยนะ
เอ้ยเปิดเอาไปเปิดที่ไปเปิดที่
โอ้โห
ไปเปิดไปเปิดที่
อันนี้ตัวชอบเลยอ่ะ
จริงเหรอ พี่ธนพลแท็กคุณสุด้วยนะครับขอบคุณที่พี่แท็กให้ดูนะครับผมว่าแสดงว่าพี่คนนี้พี่ท่านนี้หาอยู่แน่นอนนะครับคุณโอ๊ตอาร์ตนะครับบอกว่ามี เอ็ม โฟร์ ไหมครับไม่มีครับเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับแค่นี้ก็หายากเต็มกระเป๋าแล้วฮะต้องบอกอย่างนี้นะ
พี่เอ็กซ์ ใช้งานได้ปกติตรงนี้ยังใหม่อยู่เลย
เอาไหนยืนนี่ยืนวันนี้นี่ยืนวันนี้นี่ ถ้าเวลาสมมุติว่าอารมณ์แบบว่ากำลังไปทะเลอ่ะชูมือชูมือดิ
ไปเที่ยว
ชูมือดิ bye bye ดิ เออทำไมอ่ะทำไมต้องทำแบบนี้
นั่นไง อ้าว แบบลมเย็นไง
นี่นี่ใครนี่ใครพูดอะไรก็ทำหมดแล้วเราเนี่ย
เชื่อคนง่ายเลย
เชื่อคนง่ายแล้วเราเนี่ยแต่ทำไมเวลาผู้ชายหลอกเก่งยังไงเราอะ
เอ้ยผู้ชายหลอกตอยอะนะ
เอ้ยนั่นแน่ เอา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  ก็ใครที่ติดตามน้องตอยอยู่นะครับตอนนี้ที่คุยกับน้องตอยอยู่ก็ระวังให้ดีนะครับ
พี่เอก
อ่ะ ก็ คันนี้นะครับกับเจ้า เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม โฟร์
ลูกค้าถามเอ็ม
บีเอ็มดับเบิลยูนะครับเอ่อ
โฟร์ ก็เอ็ม โฟร์ เลย
M Sport นะครับ สี่สามศูนย์ ไอ ปี สองพันสิบเจ็ด บี เอส ไอ หมดปี สองพันยี่สิบสาม เดือน เก้า ปลายปีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ บี เอส ไอ ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับนะฮะคันนี้สวยๆ ใสๆเลยแต่ก่อนที่จะเข้าที่ราคานะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วน้องตอยเนี่ยหา บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาคันนี้หรือเปล่าเพราะว่าคือน้องตอยเขาบอกว่าเพราะว่าแล้วเขาบอกว่าเอ้ยตอยขับบีเอ็ม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อยู่ตอยขี่ บี เอ็ม อยู่บอกว่ารถแฟนเอ้าตอยจะออกทำไมอ่ะก็ขี่ บี เอ็ม อยู่แล้วอ๋อรถแฟน อ๋อเผื่อหนูเลิกไงเผื่อหนูเลิกหนูก็ได้มีของหนูใช้นั่นแน่ดูดิมีการคบเผื่อเผื่อคบเผื่อเลิกด้วยคนอะไร
ตอยบอกว่าตอยไม่มีแฟนก็ยังจะให้มีแฟนอยู่นะ
อ๋ออ๋อยังไม่
ไม่ม
ยังไม่มีแฟนยังไม่มีแฟนยังไม่มีแฟนเอาเอายังไม่มีแฟนเอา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 
ี เฮ้ย อ่าอ่ะ
แหมตอบตอบเป็นดาราเลยนะไม่มีแฟน
ไม่มีไม่มีแฟน
แค่คุยคุยกันอยู่
มีเพื่อนมีเพื่อนคุยอยู่
มีเพื่อนมีเพื่อนโอเคมีเพื่อนมีเพื่อน
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่า
เหมือนพี่ อ่ะเอามาต่อเอามาต่อต่อ
เอาเข้าที่ราคาเลยนะครับคันนี้นะครับป้ายแดงที่บอกกันสี่ล้านนะฮะ
ประมาณแต่อาจจะแพงกว่านี้
ประมาณสี่ล้าน สีอะไรนะ Snap Lock
Snap สีฟ้า Snapper Lock
Snapper Lock ตัวเปิดตัวกันเลยนะครับคุณไปดูก่อนนี่คือตัวเปิดตัวและสีแบบนี้รถสปอร์ตต้องสีแบบนี้นะฮะแบบนี้เลยของหายากสีพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าป้ายแดงราคาประมาณสี่ล้านวันนี้ X-HOMECAR ขายไป ขายไปครึ่งหนึ่งอะเอางี้เกือบครึ่งอะ
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทพอนะครับหายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งเลยโอ้โหเอาราคากันขนาดนี้เลยนะครับกับตัว แอล ซี ไอ แล้วจัดไปนั้นได้เต็มนะครับดอกเบี้ย
โอ้โห
สองจุดสี่เก้า ถูกที่สุดในประเทศไทยจัดเลยไหม
ใช่ จัดได้เลย
แม่เราเราจะ
ยังไม่ไม่ยังยัง
อ๋อยางงอยางขายเดี๋ยวเดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จก็ไปขายพี่ประกันพีเอ็กต่อนะครับก็นั่งขายพอหลังจากขายรถเสร็จก็มานั่งขายประกันผมต่อ
พี่เอก็โอ้ย
วัน วันนั้น วันนั้นก็ปีละแสนห้าวันนี้ปีละแสน
ค่อยๆลดค่อยๆลด
ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลงไงค่อยๆลงไงค่อยๆลงเดี๋ยวสุดท้ายยังไงก็ต้องซื้อไงแม
ใช่
่ อ่ะโอเค
ราคาบอกไปแล้วเลขไมล์
เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันกิโลวิ่งปีละหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นวิ่งน้อยๆสบายๆแล้วมีอะไร
ห้าหมื่นกว่ากิโล ปีสองพันสิบเจ็ด เป็นคูเป้มีสลูปคือคือ
มีเออมันท็อปแล้วอะ
คือมันครบทุกอย่างอ่ะสีพิเศษอีกโอ้โหแบบ
ครบแล้ว ขาดอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
วันนี้ขายคนซื้อ
เอามันเพิ่งมา
แต่จะขายวันนี้แหละเพราะว่าไม่มีอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้เลยมันถูกทุกข้อ
ใช่
ไม่มีข้อไหนผิดเลยรถคันนี้นะครับเอาแค่นี้
ราคาก็โอ้โหลดมาตั้งเยอะ
ราคาก็บอกฟังได้เลยผมเป็นคนราคาตั้งราคาเหมาะสมกับคุณภาพของรถแต่ถ้าใครจะหารถถูกผมไม่มีหรอกนะครับผมไม่เคยมีของถูกเพราะของถูกและดีของฟรีไม่มีในโลก
ใช่ อือฮึ
นะครับต้องพูดอย่างนี้แต่ราคาผมเหมาะสมกับตัวรถแน่นอนฟังได้เรียบหรูดูดีผมขายไม่ได้แพงนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามเราสองคนจริงๆวันนี้สวัสดีราตรีสวัสดีสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้บอกเบอร์ตอยเลยถ้าพี่ๆแบบเบอร์ตอยเบอร์ตอยถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ
ศูนย์แปดหก
inbox เข้ามาได้ที่เพจ X Home Car Showroom นะคะหรือ ไลน์ แอด X Home Car
แอด แอดต้องแอด x
ต้อง แอด X Home Car ตอยจะบอกว่า
แอด นะฮะพิมพ์คำว่าแอด X Home Car เพราะว่าในนั้นนะผมเป็นคนตอบเองทั้งหมดก็จะเป็นลูกค้าของผมขอบคุณน้องตอยมากๆนะครับ
แอด X ไม่ตอยจะบอกว่าถ้า add ไลน์ X Home Car ไว้นะคะจะติดตามรถได้ตลอดเลยคือรถใหม่เข้ามาก็จะทราบก่อน
โอ้นี่เป็นการเป็นงานนะเป็นการเป็นงานเป็นการเป็นงาน
อ่าแล้วก็สำหรับเบอร์ส่วนตัวตอยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หก สี่ สี่ ค่ะ
สำหรับเบอร์ผมนะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ แล้วก็สนใจติดต่อมาที่เบอร์ตอยนะคะ หรือ walk in เข้ามาได้ที่โชว์รูม X-HOMECar ลาซานสี่สิบนะคะ
คือคือถ้าพวกพี่ซื้อจากผมอะ
โชว์รูมเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นเปิดทุกวันค่ะ
ถ้าพวกพี่ซื้อจากผมเนี่ยซื้อจากผมนะครับคือผมไม่ต้องผมไม่ต้องไม่ต้องจ่ายค่าแบบส่วนแบ่งให้น้องเต็มข้อไง
ก็ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า
แต่ว่าเอ่อแต่ว่าถ้าซื้อที่น้องพยายามจะบอกเบอร์ผมว่าโอเคคันนี้ให้น้องขาย
พี่เอ็กซ์หล่อทุกวันเลยค่ะเลยอ่ะแอบมีการชมลูกค้าลูกค้า
อ่ะ เออพี่เบนนี่ลูกค้าเราพี่เบนนี่ต้องบอกเจ้าพ่อคนนี้เจ้าพ่อจริงๆนะฮะวัยรุ่นพันล้านนะครับพี่ไผ่แดงบอกรวยๆใจ กะเอะกะตอยกะเอ็ก
กาตอยกาเอ็กขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่า พี่ พี่พี่เบนเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า วัยรุ่นพันล้านนะฮะคุณลองไป search ดูนะครับพี่ เอ็ม ไอ อะไรเขาชื่ออะไรนะมิ
มิทามิทา
มิอ๋อมิมิมิตรภาพมิตรภาพพี่มิตรภาพของเรานะพี่ทัชกรนะสวัสดีนะครับพี่บุญมีสวัสดีนะครับ
มิตรภาพ
เอ๊ะเมื่อกี้เบคจะบอกอะไรก่อนปิดวะ
ลืม
จะบอกว่าอะไรอะ
นึกออกค่อยมาบอกก็ได้
เออนึกออกค่อยมาบอกก็ได้เหรอ
อืม
เออเดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าอีกวันก่อนลูกค้าลูกค้าจะเข้ามาซื้ออีกวันเพราะว่าก็
อ่า
เออ เออจะบอกว่าเวลารถเข้ามาอย่างที่ผมบอกผมจะไลฟ์ให้กับพี่ๆทุกท่านได้ดูก่อน นะครับคนที่ติดตามเพจเราคนที่ติดตามเราคุณต้องได้รถดีก่อนแต่ถ้าหลังจากนี้สองอาทิตย์ถ้าไม่มีใครซื้อแล้วผมก็คงจะต้องเอาไปลงในตลาดรถหรือขายดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่บอกติดตามผมคุณต้องได้ของดีต้องได้รถที่ดีนะครับเพราะว่าของเราขายรถโดยตรงนะครับไม่ได้ขายอื่นขายรถนะฮะสะดวกสะดวกขายอย่างเดียวนะครับนะฮะสะดวกขายอย่างเดียวเอ้าเราสองคนขออนุญาตบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครั บ